เจ้าเฮ็ดจั่งใดซะคือว่าได้มาอยู่พี้น้องหล่ะ
ก็ปะกันกับผัวบ่ถูกบ่ต้องกันกับผัวแหละ
อืม ผิดกันบ่
โดย คือว่า
ก็เลยมาอยู่พี้
แม่น
มาก็เพิ่นบ่ได้มานำซ้ำ
บ่ได้มานำ
อืม เจ้าบ่ได้คิดฮอดเพิ่นบ่
ก็บ่คิดฮอด เพราะว่าที่ผ่านมามันอิ่มแหละ
อิ่ม
แม่น มันก็เลยเฮ็ดให้แบบบ่คิดฮอดจักดี้เลย
อื
เพราะว่าอยู่นำเขา
ม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้มาหาทางสาวไผ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกหรือว่าอ่าก็เคยเห็นแต่หลายๆช่องมาหาทางอาสาวไผ่เพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางสาวไผ่เพิ่นก็ได้ยินข่าวดีว่ามีอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะสิอ่าซื้อดินให้ทางอ่าสาวไผ่เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเฮาก็สิเข้าไปยินดีนำสาวไผ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับสาวไผ่เพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องโอ้นี่เฮือนซานของน้องบ่นี่อ่ะสบายดีน้องละโดยเอาไปใช้นะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นก่อน
อืมสบายดีเด้อแม่เด้อ
สวัสดี
โดยอ่ายังอันตะกี้แหลดช่องเลยเอาลงอืม
ฝนตกก็ลงแบบนี้นะลูกแต่ฝนก็ฝนบ่แดดก็ขึ้นหอน
โดยโดยนี่เฮือนซานแม่เนาะ
ห้องลูกสาวแม่บ่มีเฮือนอาศัยอยู่นำลูกสาว้
โอ
แล้วยังก็ของลูกขอละญาตแม่มีแต่โต
อืม
ของลูก
เฮือนแต่ก่อนแต่กี้ได้จ้ะแม่บ่มีบ่
ตะกี้อยู่บ้านก็มีก็กระตอบกระแตบนั่นแล้วก็บ่มีพายุมันแบบเปเพ
โดยโดยอืมลูกชายบ่นี่
โดย ลูกชาย
โอ้เพิ่นนอนเนาะนอนหลัดแรงแท้นี่
แม่น
พาเพิ่นกินข้าวแบบข้าวหย่ำบ่
กินข้าวเม็ดเลย
ข้าวมิด
โดย แบบคือน้ำเราต้ม
อืม
ต้ม ต้มปลาก็กินได้เลย แบบเราบ่ใส่หมากเผ็ด
โอ้แบบเฮาจำป้อนเพิ่นบ่
โดย
อืมใครดอกเพิ่นแบบกินอ่ะนิดหน่อย
กินข้าว
บ้านนอกเฮาเนาะกินแบบนี้ก็ถือว่าใหญ่ไวได้นี่
แม่น โดย
อืม
เพิ่นกินข้าวเม็ดตั้งแต่ห้าเดือน สิซื้อข้าวซีเรลัคผัดเราผัดบ่มีเงินเนาะ
โดย แต่ก่อนแต่กี้ได้จ้ะน้องละ
แต่กี้ก็หยำเอา
อื
ช่วงน้อย
ม ยำเอา อันนี้แม่เจ้าบ่
โดยแม่น
อืม อยู่นำลูก
แม่น มาอยู่นำเอื้อย
เอื้อยเจ้าหั่นบ่
โดย
อืม
อืมเออ
โดยโดย
โอเคนี่ฮันลูกเคย
อืม แม่ชื่อหยังจ้ะ
แม่ชื่อเชิด
ชื่อเสิร์ช
เด้อ
โอ้ อันนี้เฮ็ดข้างอ้อมลานได้เนาะ
โอ้ยหลานสองคน
ยันยันเพิ่นตก
แม่เอาผู้เดียวค่อยนั่นแหละสองคนแต่ละมือ
อืม แม่อายุจักปีล่ะ
ห้าสิบสี่
โอ้ บัดเจ้าได้จ้ะดอกละ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
โดย
เอาผัวตั้งแต่
อายุสิบสี่ปี
อายุ สิบสี่ปีอะเอา
โดย
เอาแล้วก็แบบปล่อยมีลูกเลย
ปีที่สองน้องจึงได้ลูก น้องอยู่นำผัวสองปี
อื ม เมื่ออยู่บ้านไหนน่ะ
อยู่บ้านดงหงคำ ทางเมืองชล
โอ้ ทางคุณ
โดย
แต่เป็นจังได้คือว่าได้มาอยู่พี่บัดนี้
ก็ปะกัน
ปะกัน
โดย
เพิ่นบ่ได้มานำบ่
บ่ บ่ได้นำ ขนาดโทรยังบ่โทรเลย
บ่ได้โทรบ่ได้คิดฮอดลูกเลยบ่
โดย บ่
ตอนฮักกันแรกๆใหม่ๆเด้จ้ะ
ก็ดีคือว่าสิผ่านไปดี แต่ว่าสุดท้ายโดนไปมันก็เริ่มจาง <laughs>
อืม แต่ก่อนตะกี้เพิ่นมาพี่บ่มาแบบ
น้องมาอยู่นำเขา
โอ้ แบบแบบเฮาเจ้าได้แต่งแล้วบ่
มีแต่ขอ
ขออะไรยังบ่ได้แต่ง
โดย
ก็เลยเมื่ออยู่พุ่น
โดย
เจ้าเมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นนั่นเจ้าเฮ็ดเวียกหยังน้องล่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง คือยามนาก็เฮ็ดนา
อืม
เพราะว่าทางพู้นมันบ่ได้มีเวียกมีงานหยังให้เฮ็ดคือทางพี้
เออมาเยอะ
มันให้หน้าตะกร้าผัวเจ้ามีบ่ทาง
มี แต่ว่าข้าวมันสิบ่งาม
อืม ได้จักชอบ
ห้าสิบสอบ
ห้าสิบชอบกุ้มกินบ่
นาสามทุ่งบ่กุ้ม เพราะว่าคนตั้งเก้าคน
ป้า ลูกเต้าเพิ่นเบิดบ่
ลูกแล้วก็หลานแหน่
อื
ป้าเลาเป็นแม่ร้างเลาก็ลูกสามคนมาอยู่นำ
ม อยู่นำกันหั้นเลย
แม่น
ยามเฮ็ดก็เฮ็ดหลายคนบ่
โดย
ใครดอกเฮ็ดหลายคนกินหลายคนก็ใครได้
โดย
<laughs> บัดนี้ เจ้าเฮ็ดจั่งใดซะคือว่าได้มาอยู่พี่น้องล่ะ
ก็ปะกันกับผัว บ่ถูกบ่ต้องกันกับผัวแหละ
อืม ผิดกันบ่
โดย คือว่า
ก็เลยมาอยู่พี่
แม่น
มาก็เพิ่นบ่ได้มานำซ้ำ
บ่ได้มานำ
อืม เจ้าบ่ได้คิดฮอดเพิ่นบ่
ก็บ่คิดฮอด เพราะว่าที่ผ่านมามันอิ่มแหละ
อิ่ม
แม่น มันก็เลยเฮ็ดให้แบบบ่คิดฮอดจักดี้เลย
อืม
เพราะว่าอยู่นำเขาก็แบบบ่ได้มีแนวดีให้จดจำไว้หั้นนะ
โดยเวลาเจ้ามาแบบนี้แบบก็เจ้าบ่ได้อยากเอาลูกไว้บ่
มันอิ่ม บ่
ลูกชายเจ้า
ไปไหว
บ่ ไว้นำซ้ำแบบลูกไห้กลางคืนยังให้เอาลูกไปถิ้ม
ป๊าไผเว้าน่ะ
ผัวเองเลย ก็ตัวพ่อเลยเว้า
ผัว บัดแม่ย่าเด้
เขาก็เว้าหยังบ่ได้เพราะว่าเขาบ่แพ้ แบบคนสูบยามาเนาะ เขาเว้าแนวใดก็บ่ฟัง
อืม
เอาใจตัวเอง
เอาแต่ใจตัวเอง
โดยโดย
ซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกก็ยังร้าย
อืม
ซื้อเครื่องคือกัน คือลุงป้าเขาซื้อมาให้ก็ ก็บอกว่าบ่ต้องซื้อมาให้มันดอก เดี๋ยวมันก็ตายแหละ
อืม คนบ่แพงลูกได้แบบนี้เนาะ
โดย
โดยโดย ก็คือได้ยินข่าวข่าวว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสิมาซื้อดินตอนซื้อดินรอนตอนหญ้าให้บ่
โดย แม่น
อืมชื่อทางใดน้องล่ะ
ซื้อก็สิปันเอานำเอื้อยเลย
อยู่นี่บ่
โดย
อืมกว้างบ่น้องล่ะ
ก็กว้างเติบ เพราะว่าเอื้อยเลาซื้อก็สี่หมื่น แล้วก็เพิ่นขายให้น้องต่อก็สามหมื่น
โอ้ค่าไรค่าไรนะ
มีแต่ได้ข้าวได้น้ำฮอดพี้ได้นี่เดะ
อืม
อันเลขขอด
ก็มานี่เลยแม่นเบิดเลยบ่น้องสะนี่
โดย แม่น
อ้าระวังเด้อนี่ลูกใหญ่มาลูกขี้ดื้อลงดินบ่ได้ได้นี่
เพิ่นยังสิออมให้อยู่เพิ่นว่านะออมใส่ตะนาง
อืม
มีเงินพู้นแหละ <laughs>
เออขุดได้ใช้เงิน
โดย ก็แม่นเบิดได้นี่เนาะ
แม่
โดย
อืมแต่เฮือนเอื้อยเจ้าทึงบ่
แม่น
แม่
อืมอันเจ้านอนเฮือนหลังนี้บ่
นอนนำกันนั่นแหละ
โดยนอนนำกันเบิดนี่คนแปดคน
แปดคน
โดย เอื้อย ครอบครัวเอื้อยก็สี่ น้องก็สี่ น้องมีแม่แล้วก็ลูกแล้วก็น้องน้องอีก
อืม ก็คือตอนนี้แล้วแล้วบ่ลำไร่ลำนา
ก็บ่มีให้กัน
น้องบ่ได้มีนา
บ่ได้มีนาบ่
อืม
โดย มีแต่ไปหารับจ้างเขา
โอ
มีให้มีหน้าลูกเคยกับลูกสาวแม่ก็
้ เด็ก คุมื้อนี้มีแต่ไปซื้อกินบ่น้องล่ะ
โดยซื้อกิน
แม่ ซื้อทุกอย่างได้
อืมเวลาลูกเจ้ายังน้อยสิได้เจ้าได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่
ก็ไป ไปตลอดตั้งแต่เริ่มดำนา
อืมแล้วไผเอาผู้น้อย
อีแม่เลาเอา แบบเราซื้อ้นมงัวแดงให้เนาะ
โอ
เราไปรับจ้าง คันว่าบ่ไปผัดบ่มีเงินสิซื้อข้าวซื้อนม
อืมแต่เพิ่นก็กินอยู่เนาะ
กินอยู่
อื
คือคันน้องอยู่เรือนก็กินนมน้องเอง
ม
บ่กินนมงัวแดง เพราะว่ามันบ่มี ประหยัดไป
แม่นแพ็กหนึ่งเท่าใดล่ะ
แพ็กหนึ่งบ่แม่นสามสี่สิบแล้วบ่ เพราะว่ากล่องหนึ่งก็ตกอยู่ห้าพัน
อื ม เจ้าก็เลยมื้อใดเจ้าอยู่เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะ
โดย
กินนมเฮา
โดย
อืมไข่ดอกเพิ่นแบบเพิ่นกินข้าวเก่งด้วยว่ะ
โดย กินข้าวหลายกว่ากินนมอีก
อืมแบบเฮาต้มปลาต้มหยังเนาะจำป้อนเพิ่นเนื้อปลาป้อนเพิ่นอืมดีอกดีใจนำถือว่ากว้างเติบได้นี่คุ้งผู้แลนะแลนผู้แลเนาะน้องละ
โดย โดย โดย
อืมแบบชื่อใกล้หนทางเลยจ้ะน้องละบ่เพิ่นบ่มีขายบ่
ก็มีอยู่ดอก อั่น ตอนโตน้อยน้อยนี่ก็ยังเพิ่นอยากขายเป็นแสนพู้น
โอ้
คืออันนี้แหละ
แพงโพดเนาะ
แม่น
รวมแล้วมันมีช่องต้อน
คือดินเอื้อยนี่ก็สองต่อ
ไก่แม่อยู่นะ
อืม
ตัวพุ่นก็คือว่าสองแสนบาทตัวนี้แสนปลายทางเทิงมาแคมทาง
โดยก็คือมีลูกผู้เดียวนี่บ่กับผัวเก่า
โดย คนเดียวนี้
อื ม
คนเดียวนี้ก็ยังยากแล้ว
ก็เงินขะเลาะขะลองเพิ่นยืนเบิดบ่
บ่ เพิ่นมีแต่เพิ่นให้แต่ช่วงเพิ่นขอห้าล้านแล้วก็แล้วเลย
อืมแล้วยังค้างอยู่บ่แต่ก่อน
อิหยังก็อยู่ในหั้นเบิด ก็ค้างอยู่สิบห้าล้าน
อืมแล้วบัดนี้ก็คือบ่ได้คิดไล่เอาบ่
บ่ได้คิดหลายหลาย น้องบ่คิดเลยเรื่องเงิน น้องคิดแต่ว่าน้องมีแต่พุ่นก็พอแล้ว
อืม
เงินน้องบ่สนดอก
อืม
โดยโดยอิ่มแหน่เนาะแม่เนาะถ้าเจอผู้ดีก็ดีไปเจอผู้บ่ดีก็ถือว่าเราก็ปล่อยวางไป
แม่น
เฮามาวิทย์แล้วก็เป็นพ่อเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยวนี้เด้ซะยังอยากคิดมีใหม่อยู่บ่
ยังบ่คิดปานใดเพราะว่ายังเจ็บอยู่
ยังบ่คิด ยังเจ็บอยู่
โดย
ยังบ่เปิดใจบ่
โดย
ถ้าว่ามีหนุ่มๆเข้ามามักฮัก เจ้าก็พร้อม
ก็ยังบ่กล้า อีกอย่างลูกก็ยังน้อยแหน่
โอ้เพิ่นยังบ่เปิดใจ
โดย
<laughs>
ย้านเพิ่นรับเราบ่ได้ เรามีลูกน้อย
อืมบ่ถ้าว่ามีผู้มักฮักเจ้าแหละรับเจ้าได้ เจ้าพร้อมเปิดใจให้เพิ่นบ่
ก็ยังบ่พร้อมคือเก่า เพราะว่าแผลมันยังใหม่อยู่ก็ว่าแม่น
อืมโดย เจ้ามาได้จักเดือนได้สัก
หาก็ห้าเดือน
โอ้ยังใหม่ๆอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าต่อไปนี่อาจบ่แน่เนาะ
โดย
ถ้าว่า เจ้ามักคนอายุน้อยกว่าบ่หรือว่าอายุใหญ่กว่า
เรื่องอายุบ่สำคัญ ขอแต่เพิ่นแพงน้อง รักน้องกับลูกก็พอแล้ว
โอ
น้องบ่สำคัญดอกเรื่องอายุ
้
เพราะว่าผัวก่อนน้องก็ น้องสิบสี่เลาก็เท่าใด ซาวสองซาวสามแล้ว เดี๋ยวนี้เลาก็ซาวห้าแล้วเดะ
อืม
น้องบ่คิดดอกเรื่องอายุ ขอ
ถ้าว่าสี่สิบห้าสิบได้เจ้าสนใจอยู่บ่
ก็รับ ได้คันเพิ่นแบบบ่ติเรา
อืม
น้องบ่เคยติดอกเรื่องอายุ ขอแค่เพิ่นแพงน้องกับลูกแล้วก็พอ
อืม โดยถ้าว่าตอนนี้เราก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าต่อไปเราก็บ่แน่เนาะเราก็ต้องเปิดใจถ้าว่าเปิดใจได้ถ้าว่าอายุนี่สี่สิบห้าสิบนี่ก็ถือว่าเจ้านี่รับเพิ่นได้
โดย ได้
ถ้าเพิ่นบ่ติว่าเรามีลูก
โดย
ถ้าบ่ติว่าเราทุกข์เรายากเนาะ
โดย
เราก็รับได้ถ้าเพิ่นรับเราได้เนาะ
โดย
อืมโดยโดยแต่ตอนนี้เจ้ามีโทรศัพท์บ่น้องละ
บ่มี
บ่มี
โดย
เพราะว่าคุมื้อนี้มีแต่หาเงินซื้อนมให้ลูก
ซื้อนมซื้อข้าวเท่านั้น
อืม
ขนาดปานนั้นก็ยังสิบ่พอกินแล้ว
โดย เรื่องอ่า หนุ่มๆนี่โจะไว้ก่อนเนาะ
โดย
ต้องพังไปได้หลายเดือนก่อนเนาะ
โดย
พอตอนนี้ก็ถือว่า แผลยัง
ใหม่อยู่
ยังใหม่ ต้องรอก่อนเนาะ
โดย
เลยเลย ถ้าว่าเจ้าเปิดใจเนาะโอ้ยเนาะมีโทรศัพท์นี่ให้หนุ่มๆเพิ่นโทรมาหาเนาะ จะเป็นพังลาวบ่พังไทยนี่เจ้า รับไล่บ่ทางพังไทยกะ
ได้เบิด
พังลาวเฮาดิ
ก็ได้
อืมต้องอ่ารออีกจักพักหนึ่งเนาะ
ลูกใหญ่พู้นแหละ
ลูกใหญ่ <laughs> ตอนนี้ก็เฮาก็ เอาไปก็ย่านเป็นคือเก่าบ่
โดย เอาไปก็ย้านแบบเป็นคือเก่า
อื ม รอให้หึงๆก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยคุมื้อนี้ก็หาเงินซื้อข้าวหรือว่าซื้อนม อ่ามา ให้ลูกก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยกับบ่ติเจ้า เนาะแม่
นั่นแหละ
เพราะว่าเพิ่นนี่ก็โอ้ยเพิ่นเนี่ยยังเจ็บมาใหม่
อืม
<laughs> ยังบ่ลืมเว้าแล้วกันเนาะ
โดย
อืม
อืม นอนคุมื้อนี้ก็มานอนนำเอื้อย
โดย อยู่เรือนเอื้อย
อืมมีอยู่บ่ผ้าห่มที่ดอกที่นอน
ใช้อยู่นำเอื้อย
เคยชื่อแล้วของเอื้อยนั่นนะ
ก็ มีอยู่
มีก็อันเก่าอีหยังหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
ของลูกนั่นแล้วแม่บ่ได้มีหยังของเขาหมดนะเลยมาแต่บ้านมาแต่โต
โด ย
อืมบ่ได้มีหยัง
อืม ได้ลูกมาก็ดีใจแล้วเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นบ่ให้เอามาเด้ซะ เจ้าสิเฮ็ดติไดลูก
มันก็
น้องก็บ่ยอมมาคือกัน คันลูกน้องบ่ได้มา
โอ้ เจ้านี่บ่ยอมปะถิ่มลูกเนาะ
โดย
โดยโดยแม่น ถ้าว่าเรามีลูกแล้วเนาะ ถ้าสมมุติเนาะ ถ้าเราบ่อยากมีใหม่เราก็ยังมีลูก
โดย
มีไผก็ลูกเราก็ต้องอ่าใหญ่ขึ้นมา
โดย
หรือว่าบัดเราเฒ่ามาก็พอได้อาศัยลูกนี่แหละเนาะ
โดย
โดยถ้าว่าเราบ่คิดมีใหม่ ถ้าว่าเราคิดมีใหม่ก็ลูกเราก็แพงคือเก่า ดีใดก็ลูกลูกเราสายเลือดเราเว้าได้กันเนาะ
โดย แม่น แม่น
ดีแล้วที่เจ้าเอาลูกมานำ <laughs>
คือป้าลุงเพิ่นก็ว่าปะไว้ คันว่าบ่อยากเอามาเลี้ยงก็สิเลี้ยงเอง แต่น้องก็บ่ยอมปะ
อืม เพราะว่าเพิ่นก็มีลูกหลานหลายอยู่แล้ว
โดย ถึงว่าทุกข์ส่ำใดก็อย่า แนวใดก็ลูกเรา
อืม ดีแล้วน้องละ แม่ก็แพงบ่หลานผู้นี้
แพง
แพงเนาะ
แพงล้านนี่จังไปเอาเขา
แม่นี่บ่ไปเอา
อืมบ่มีเงินมามาแต่เฮือ
แบบคันน้องสิมาเองน้องก็บ่มีเงิน
มาแต่
น้องมาแต่
โอ้
เฮือน
บ้านผัวมีแต่เงินสามพันกีบในถุง
แล้วเจ้าโทรให้แม่ไปเอาบ่
ยืมโทรศัพท์ป้าโทร
แม่น
โอ
ยืมเอาโทร้ศัพท์ป้า
แล้วแม่ก็ไปเลย
แม่น
แม่มีเงินตอนมีเงินเท่าไรไปเอาลูกมามื้อน่ะ
อืมเงินสามแสน
เงินสามแสน
เงินลูกเอาให้
แล้วบัดนี้ค่ารถเท่าไรไปนะแม่
อันแต่บ้านดงคำไปหาคิวสวรรค์แล้วก็ผู้ละเจ็ดสิบ
โอ
กับ้ลูกเจ็ดสิบสี่แสนสี่เนาะขึ้นแต่สวรรค์มาลงบ้านนี่ผู้ละสี่สิบเป็นแปดสิบสองแสนปลายละเที่ยวนึง
โอ้
ก็เป็นยัง
แล้วแม่ลงไปกับไผน่ะ
ไปผู้เดียว
โอ้ ไปผู้เดียวเลยเพื่อลูก
อืม อืม
ที่ใดก็ลูกเฮาเนาะ
ตายกันนำลูก
อืม
ทรมานลูกแต่หลังจากคอยเมื่อแล้วก็ลุงคนโทรถามว่าจะเอามือเฮ็ดหยัง
อืมแม่คือบ่มานั่งพี่
นี่ก็ได้แต่แม่ตอบเขาคำเดียวว่าใครคอยเอาเมื่อกว่าจังไปโดดครัวตายคืออินแตงแล้วเพิ่นก็มิดจรีเท่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เว้าหยังใส่แม่เลย
เด้อ อืม
อืมลูกคนน้อยหันทรมานที่สุดโทรนำโทรศัพท์ป้าก็โทรยามใดก็มีแต่ให้
แล้วเวลาเจ้ามานี่ผัวเจ้าฮู้บ่น้องละ
เพิ่นไปนาแซง
โอ้ถ้าเพิ่นอยู่เด้ถ้าเพิ่นให้มาบ่
คันเพิ่นอยู่ก็บ่ได้มาดอก
เพิ่นยังแบบดื้อดึงไว้บ่
แม่น
อืมทั้งที่ตอนอยู่นำกันนี่เพิ่นบ่สนใจเพิ่นบ่แคร์เฮาแล้ว
บ่สนใจ โดย
อื
อยู่นำกันก็บ่คือผัวเมียนะ
ม
บ่ได้เว้านำกัน คันเว้านำกันแล้วมันสิผิดโลด
โดยบัดนอนได้จะนอนอยู่นำกันบ่
โดย
อืม
คือเอาลูกเขาไปนอนนำก็อย่ามาใกล้ข้อยเด้อข้อยย้าน เพิ่นเว้า
โอ้ย้านฮอดลูกเจ้าของ
แม่น
บ่แม่นนอนนำกันก็คืออั่นไม้ตะโคนบ่
แม่น นอนไผนอนมัน
คนเลยบ่เมา
นอนไผนอนมันเลย
แม่น
คนเมา
อย่างส่วนหลายประมาณหนึ่งโมงสองโมงเพิ่นมาแต่หลิ้น หรือว่ามาแต่หากินแถวป่าแถวดง
อื มเฮาก็
เรามันกลัวบ่เบา
จักความเว้าได้เนาะ
แม่น
บ่คือแบบยังแรกๆเด้นี่
คนเมายาลูกเอ้ย
อืม
จะชวนเมียกินน้ำ
ชวนฮอดน้องกินนำอยากมา
อืมมันแห้งแล้วกันอยู่ก็ยันเพิ่นฆ่าทิ้ง
อืมแม่นๆดีแล้วมาอยู่นำแม่นี่ดีได้ก็แม่เฮา
ลูกเขาน้อยในวิทย์มรดกแล้ว
แม่น ถึงได้ผัวใหม่แล้วก็อย่าลืมแม่
โดย
เวลาแม่อยู่ก็บัดอ่าผัวก็เนาะยามเพิ่นดีก็ดียามเพิ่นบ่ดีก็บ่คือแม่เฮา
โดย
ยามมีก็อย่าปะอย่าถิ้มแม่
โดย
ถ้าเพิ่นชังก็เฮาบ่มีแม่บ่มีเงินก็ยังอ่ายืมทางพี่ไล่ไปเอาลูกไล่เนาะแม่เนาะ
โดย
อ้ายนี่แหละไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์ชื่อข้าวแน่ให้แม่ไปเอาน้อง
แม่นเวลาเจ้าไล่ดีก็อย่าลืมแม่นะ
โดย บ่มีมื้อลืมดอก
แม่น
แอบทุกข์นำลูกไม่ห่วงลูก
แม่น
ย้านลูกไปทั่วทีปบ้านดึกเมืองไกลผัวบ่วุ่นบ่ชน
แม่น แม่นถ้าว่าเจอคนดีก็ดีไปเจอคนบ่ดีก็สิกลับมาสิแหละบ้านเมืองเฮานี่แหละเนาะแม่เนาะ
อืม แม่ แม่
บ้านเกิดเฮานี่แหละเบิ่งแม่เฮาพาอยู่นี่แหละเฮ็ดได้จ้ะแม่นี่เฮาตัดตัดที่ใดก็บ่บิดบ่ขาด
โดย
ถ้าว่าผัวนี่ตัดที่ใดก็กลายเป็นคนอื่นแน่เนาะแม่เนาะถ้าเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่แพงเฮาเพิ่นปะห่างกันนี่ก็เป็นคนอื่นถ้าว่าพ่อแม่นี่ตัดที่ใดก็บ่ขาดเอื้อยอ้ายน้องเฮา
โดย
สายเลือดเฮาจั่งใดก็สู้ๆแหล้วเนาะน้องล่ะถ้าเจ้าพร้อมเปิดใจแล้วบอกเอื้อยเด้อ
โดย ยังสิบ่ได้เปิดง่ายดอก เพราะว่าลูกก็ยังน้อยแหน่
อืม
ลูกเฮาก็ทุกข์ยาก
ให้ลูกใหญ่พู้นแหละ ทุกข์ก็ทุกข์
โดยยันว่าเจ้าแบบอยากมีคนมาเลี้ยงลูกช่วยแหละเนาะ
ต้องไปสุก่อน
เฮาก็คุยร่มกันนั่นแหละแซมคือเฮาเปิดใจกะถ้ามีโทรศัพท์ก็คุยร่มกันผู้ใดถูกใจ
บ่มีโทรศัพท์ดอก
เฮาก็ คุยกันเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
โดยโดย อ่าดีอกดีใจนำบัดนี้ก็มีดินอยู่ใกล้เอื้อยเนาะเอื้อยแบ่งให้
โดย โดย
อืมอ่ะจังไรก็สู้ๆเด้อฉันน้องหลาเด้อ
โดย ขอบใจหลายหลาย
โดย <laughs> โดยโดยดีอกดีใจนำได้ดินรอนตอนเนี้ย
แม่ก็ดีใจ ดีอกดีใจนำ นำลูกนำผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง แม่ก็บ่ได้หวังว่าเป็นสิเป็นแบบนี้
โดย โดย
อืมแต่เกิดเป็นคนมาก็แม่ก็คือเห็นนั่นแหละลูกเอ้ย แม่ก็ทุกข์
โดย โดย
อืม
เฮ็ดได้จ้ะ
ขอบคุณขอบคุณทุกลูกมากๆขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่มาเบิ่งมาแยงลูก
โดย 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 เฮาก็เลือกเกิดบ่ได้เนาะ อืมโดยโดย
ดีใจแต่ได้ยินข่าวดีใจบ่ได้กินน้ำข้าว
โดย
พื้นแม่บ่เคยพอ
โดย ก็คือแม่นี่สิอยู่นำลูกผู้นี้บ่หรือว่าไปอยู่นำผู้กก
โน อยู่คนนี้
อยู่นำผู้นี้เนาะ
อืมมันใหญ่แต่โตบ่จักหยัง
โดย
เอื้อยหั้นมีพวกมีครอบมีครัวแล้ว
โดย
อืมครอบครัวแม่ละกันว่ามีเฮือนมีชานเป็นสี่คนคือกัน ทางนี้ก็สี่คน แม่แล้วก็ลูกแล้วก็หลานก็มีลูกชายอีกผู้หนึ่ง เป็นครอบครัวหนึ่ง
โดย จั่งใดก็สู้ๆแหล้วเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
หาเงินเลี้ยงลูกเราต่อไป เราก็ยังมีแม่เด้ อ่ะจังใดก็เอื้อยกลับก่อนเด้อจ้ะน้องหลาเด้อมื้อหน้ามื้อในเอื้อยสิแวะมาเยี่ยมมายามใหม่
เอ้ ยอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มีให้ตลอดปลอดภัยนะลูกเด้อ ญาติลูกค้าหยังก็ให้วิทย์ให้ว่างตนโตลูกนะลูกเด้อคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดคำให้คำคิดทองให้ได้ทองทางผู้ใหญ่ใจดีก็คือกันแม่ก็
โดย
เว้าหลายก็บ่เป็น
โดยสาธุเนาะแม่เนาะ
เนาะ
อ่ะกลับก่อนเด้อน้องหลาเด้อสบายดีสบายดีไหม
โดยสบายดี
สบายดี
โดยเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในแวะมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
ป้าพุ่น ดีใจนำได้ดินร้อนต้นหญ้าเลยพุ่น ป้าแมงวันบ่นะ
แม่นแมงวันหลาย
อืม ลูกชายหล่ะนอนตะแคงแค่นี้
แม่น เพิ่นมักนอนตะแคงตั้งแต่เกิด
อืม
คนบ่ถ้วน คนเจ็ดเดือน
อืมคนเจ็ดเดือน
แม่นตัวน้อยน้อยหนึ่งส่งออกมาน้องก็สิ
โอ้
น้องก็บ่คิดนะว่าสิใหญ่ได้ส่ำนี้
อืม จักเดือนน่ะเจ็ดเดือนป่ะ
เก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนโอ้เนาะ อ่ะดีใจนำกะสิ เฮ็ดเฮือนกะสิเฮ็ดแถวนี้นะน้องๆล่ะเนาะ
โดย
อืม อ่ะเฮือนเฮือนนี่ เป็นของเฮาเลยบ่
ของลูก
อืมมีมีแต่เฮาหาเงินแบบชื่อเสาชื่อหยังให้ปลูกใหม่เนาะ
แม่นเป็นของ โดย
อืม
บ่อนปลูกเรือนมีอยู่ดิน
โดยโดย อ่าดีใจนำ อ่าทั้งน้องไผ่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดี อ่าซื้อดินให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ที่ดินของเอื้อย ชาวของ เอื้อยไผเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแบ่งดินให้น้องเนาะก็บ่อยากให้น้องไป อ่า อยู่ไกล อ่าอยากได้แบบมาอยู่ใกล้ๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสิได้อ่าเวลาที่ลำบากก็สิได้ช่วยเหลือกันได้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นก็ หาเงินหรือว่าซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าเลี้ยงลูกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเว้าเรื่องความฮัก ทั้งน้องเพิ่นก็ยังบ่เปิด อ่าใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าโอ้ยังเจ็บ ถือว่าอิ่มพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ บ่ติเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือยังใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าต่อไปทั้งน้องเพิ่นอาจจะ อ่าอยากมีคนฮักนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมาเลี้ยงลูกช่วยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่ามาเป็นครั้งแรกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะดีอกดีใจนำน้องเพิ่นได้ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะทีมทั้งน้องเพิ่นมีดินดอนตอนหญ้าเป็นของตัวเองแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจ หรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี